จิตใจของเราแล้วก็บรรดาพี่น้องนะครับรวมไปถึง นะครับเป็นความหวังที่เราจะได้ร่วมกันในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเหมือนที่พระคุณเจ้าได้ปราศัยในช่วงสุดท้ายนะครับ เราดูแลสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมดูแลเรานะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับที่ดูแลเรานะครับเหมือนมารดาที่ดูแลเรานะครับนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับตอนนี้ นะครับพระคุณเจ้าก็จะได้ปลูกต้นไม้นะครับเพื่อ เป็น เครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังนะครับสำหรับ เราทุกๆคนและสำหรับชุมชนคริสตชนแห่งนี้นะครับที่ ความหวังจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นในจิตใจของเรานะครับแล้วก็จะได้แผ่ขยาย ทวีจำนวนไปนะครับในจิตใจของบรรดาพี่น้องทุกๆคนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่เราจะได้มีความหวังในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับในชุมชนแห่งนี้ทุกๆชุมชนนะครับใน โลกนี้นะครับตามที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับได้ สอนและก็ขอร้องเราโดยผ่านสมณสารเตือนใจนะครับเราดาโตซีและเราดา เออื่นเราดา เออื่นนะครับ
ไม่มีแล้วนะแค่นี้นะเอาอย่างนั้นโอเค
เจ้าล้างมือ
ได้
ครับ
ถ่ายรูปตรงนี้สักรูปไหมครับ
น้ำมาเจ้าล้างมือถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ครับถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ไงมาแล้วน้ำมาแล้ว
เจ้าล้างมือ
เดี๋ยวแต่ละคนช่วยกัน
โอเคครับผม
ขอถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
ครับ เข้าข้างๆคุณพ่อเลยครับ
ครับ ชิดๆกันหน่อยนะครับผม มองกล้องนะครับ ครับกล้องนี้นะครับผม3 2 1รูปครับ3 2ขอบคุณครับผม
ต้องเอา หาต้นไทรมาอีกต้นต้นไทร
ปลูกน้ำเนี่ย